โอเคครับ เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สชุดนี้นะครับ ก่อนแพ็คจัดส่งให้ลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องก่อนครับ พลาสติกต่างๆ พวกนี้แกะออกได้หมดเลยครับ ที่หุ้มชิ้นงานเอาไว้ แล้วก็กระดาษที่หุ้มอะคริลิกอยู่ ด้านหลังแกะก่อนใช้งานนะครับ เมื่อไหร่ที่กระดาษโดนความร้อนและความชื้น จะทำให้แกะออกยากมากครับ ตัวสูตรเดี๋ยวผมจะส่งเป็นกระดาษตารางไปให้นะครับ กับเครื่องเนาะ มาดูการทำงานของมอเตอร์ มอเตอร์ใช้งานได้สองระบบไฟบ้านใส่สีดำตัวนี้ครับ เสียบโดยตรงได้เลยกับปลั๊กไฟบ้านส่วนแบตเตอรี่จะมีสายพ่วงชุดนี้ให้ครับ เวลาใช้งานเสียบให้ถูกสีถูกขั้วนะครับ แดงบวกดำลบ อีกฝั่งหนึ่งก็ไปคลิปที่แบตเตอรี่ใช้แบต สิบสอง โวลต์ แดงบวกดำลบห้ามสลับขั้วนะครับ มาดูการทำงาน สวิตช์จะเป็นสาม step แบบนี้ ตรงกลางคือปิด โยกมาขวามือตัวนี้เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ตัวนี้เป็นไฟบ้าน mark การกวนรอบที่เหมาะสมจุดสีแดงครับ หมุนไม้ตรงกัน มอเตอร์ปรับกวนเร็วได้ครับ ตรงกลางปิด โยกมาซ้ายมือตัวนี้เป็นแบตเตอรี่แล้วครับ กรณีถ้าเราไม่ใช้แบตเตอรี่ อ่า ตัวนี้เราก็ไม่ต้องเสียบเนาะ ดึงแยกออกไปเก็บไว้ใช้งานไว้สำรองได้ ก็จะเหลือสายแค่เส้นเดียวนะครับ โยกมาฝั่งนี้เครื่องก็แค่ไม่ทำงานนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะช็อตหรือมีปัญหาอะไร เราก็โยกกลับไปในส่วนของไฟบ้านอย่างเดียว โอเคครับ การล้างทำความสะอาด ดึงสลักตัวนี้ออกแยกชุดมอเตอร์ออกเช็ดทำความสะอาดธรรมดาครับ ตัวชุดมอเตอร์ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ ตัวนี้ห้ามล้างน้ำนะครับ ตัวชุดมอเตอร์ทางร้านรับประกันให้หนึ่งปี มีปัญหาอะไรแจ้งเข้ามาได้เลย หลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ไปแล้วทางเครื่องยกล้างน้ำได้เลยครับ ในส่วนของหม้อสแตนเลสตัวนี้กับหัวแก๊สสแตนเลส ตัวนี้ใช้ฝอยเหล็กขัดได้ครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องใช้ฟองน้ำกับน้ำยาล้างจานก็เพียงพอครับ มาดูในส่วนหัวเตาแก๊ส หัวเตาแก๊สใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำเท่านั้น หัวเร่งแรงดันสูงแบบนี้ห้ามใช้นะครับ แรงดันต่ำคือหน้าตาแบบนี้ ตัวนี้ไม่ได้แถมให้นะครับ หาซื้อได้ตามร้านแก๊สทั่วไปได้เลย ก่อนใช้งานมาดูนี้นิดนึงครับ ช่องอากาศตัวนี้เห็นไหมว่ามันสามารถขยับเลื่อนได้ ก่อนใช้งานปรับให้สุดแบบนี้ครับ เวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายไม่ต้องสนใจเนาะ แต่ก่อนใช้งานปรับให้สุดแบบนี้ การใช้งานของหัวเตาแก๊สกด เห็นไหมกดแล้วก็บิด เปลวไฟที่ได้จะเป็นสีฟ้าครับ ไฟตรงกลางไม่ออกนะครับ ออกเฉพาะวงนอก มาดูทำให้ดูว่ากรณีถ้าช่องอากาศเปิดไม่สุด เห็นไหมว่าเปลวไฟเปลี่ยนสีได้ครับ ปรับให้ช่องอากาศเปิดให้สุดแล้วได้เปลวไฟสีฟ้านิ่งๆแบบนี้ถึงเริ่มใช้งานนะครับ ความแรงไฟในการใช้ ใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อนะครับ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ แต่ถ้าไฟอ่อนไหม้ครับ ใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อ ไฟแรงไม่ไหม้ ไฟอ่อนไหม้ โอเคครับ